เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ไปรวมกันบนโต๊ะกินข้าวด้วยนะ บอกเพื่อนๆด้วย Kru Tui ได้อีกสักนิดนึง กับปั๋มอีกสัก5
มา
นาที10 นาที เดี๋ยวปั๋มกับบอสเอาโทรศัพท์ไปรวมกันที่โต๊ะกินข้าวด้วยนะ
แล้วอะไรซ้อมอ่ะ
ตุ้ยซ้อมไปจนกว่าจะมีคนมาไล่แล้วกัน
ครับ อ่ะเริ่มแรก
ปั่นได้แล้วนะ
ฟรีเลย ก็เห็นซุบซิบแต่เราก็เห็นซุบซิบซุบซิบที่ทำเมื่อวาน แล้วก็แต่อยู่ห่างจากปั๋มปั๋มจะอยู่ตรงกลาง main stage อันนี้ mini stage อยู่ข้างหน้านึกออกไหม มินิอยู่ข้างหน้า main อยู่ตรงนี้งงปะ
ต้องร้อง
ไม่ อย่างเงี้ยต้องลองแต่บอสอะเต้นร้องห่างกับปั๋มก่อนช่วงแรกช่วงนี้
แล้ว intro ครับ
intro เดี๋ยวทำให้พรุ่งนี้ไม่ทันแน่เลยอ่ะวันนี้เอาจุด นี่ก่อนแต่ intro บอสก็แบบอะไรอย่างนี้ได้แต่ไม่ต้องใกล้เขามากใช่แล้วก็เห็นซุบซิบซุบซิบมาเนี่ย
ว่าเป็นรู้เลยใช่ไหม
ยืดหลัง สักทีไม่อยากให้น้อง แล้วก็อันนี้ไม่อยากให้น้องอะไรข้องใจทำไมไม่เอานายรังเกียจเขาแบบเบี่ยงอะแบบอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมลูกไหนลองดูดิไม่อยากให้น้องเดินเข้ามาท่อนนี้ไม่อยากให้น้องช้าช้าช้า
อยากให้น้องเอาเป็นนอนข้องใจ ทำไมไม่เอาไหนทำอะไรไม่เป็น
แล้วก็นี่เต้นตรงนี้
เต้น
เดี๋ยวนึง
อยากจะรู้ก็จะชวนเข้ามา
คือค่อยๆ move มาสองบรรทัดเนี้ยไม่อยากให้น้องจนถึง สิบปากว่าไม่เท่ากับตาเห็น
เฮ้ยแก ฝากเอาโทรศัพท์ไปวางที่โต๊ะกินข้าวเลยดิกระเป๋าอยู่ที่นู่นอะห้อง living อะ
อันนี้ของใครอ่ะของปอไปด้วย
กระเป๋าอยู่ที่ living
รีวิ่ง
ใช่อยู่บนโซฟาถ้าจำไม่ผิด
บอสต้องสติหน่อยนะลูกเหนื่อยนะวัน
ไม่ก็อยู่ตรงทางเดินตรงเนี้ยลองดูบนเก้าอี้อะ
นี้ ระวังสายพันธุ์นะมีเต้นคู่นะเฟย
ไม่เท่าตา เห็น ก็ลองสิจ้ะนะ
ปั๋มช่วยจำด้วยดีกว่าเธอจำแม่นเรารู้ไม่อยากให้น้องอ่ะท่อนเนี้ยให้บอสอะต้องร้องตรงเนี้ยแล้วค่อยๆเดินมาช้าๆไม่ต้องรีบไม่อยากให้น้องเอาไปนอนคล้องใจ
จ้ะ โอ้จ้า
ทำไมไม่เอาไหนทำอะไรไม่เป็น อยากจะรู้ก็จะชวนเข้ามาจะสิปากว่ามันก็ไม่เท่าตาเห็น
เต้น
ลองสิจ๊ะนะเต้นในคนดูหรือเต้นให้ฟัง
เดี๋ยวกันนะเต้นให้คนดู เต้นให้คนดู
ลองสิจ๊ะนะจ๊ะมันจะ
จังหวะผิด ลองสิจ้านะจ้า
ลองสิจ๊ะนะจ๊ะมันจะไปยาก
คมหน่อยดิบอสไม่คมว่ะไม่ตึง บอกแล้วไงว่ายังไงผ่านมาอย่างนี้ลองสิจ้านะจ้าเห็นไหม
ลองสิจ๊ะนะจ๊ะ จ๊ะมันจะไปยากอะไรทำไมไม่ลองสักที ไม่ลองไม่รู้ นะจ๊ะก็จะได้รู้กันไป
เข่าลงหรือเปล่า
ครับ
เข่าลงไม่ใช่หรอ
อย่างนี้แล้วมันไม่มี
เฮ้ยอันนี้
อ๋อเหรอ
ยกก้นขึ้นครูบอกว่าไงแล้วก็ขึ้นอย่างนี้
โอ้ยมันยากนะ
ยากดิเอายากๆหน่อย ดึงพุงขึ้นมาปะดึง
โอ้ย สบายดี
เอาใหม่ ไม่เป๊ะเลย
5 6 7 ลองสิจ๊ะนะจ๊ะ
6 7 8ก็ลองสิจ้ะ หลวมจังหวะหลวมหลุด ลองสิจ้ะนะจ้ะไม่ต้องรีบไอ้ตรงเนี้ยมัน ให้เห็นก่อนอย่าเพิ่งรีบลองสิจ้ะโนครูบอกว่าถ่วงเป็นโค้งลองสิจ้ะ ลองไม่อย่างนี้ลอง curve เป็นตัวโค้งแค่นี้เองไม่ต้องเลื้อย S เลยอันเนี้ยลองสิจ้ะอันเนี้ย S
อ๋อ
ลองสิจ้ะ
ลองสิจ๊ะ
นะจ้ะ
นะจ๊ะ
จังหวะนี้นะใหม่อย่ามั่วนะ1 2 3
ลองสิจ๊ะนะจ๊ะ
มันจะไปยากอะไร
อ๋ออะไรทำไมไม่ลองสักที
อันนี้ค่อยหันมามองเขาแล้วก็เต้นเลยไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้ นะจ๊ะก็จะได้
จ้ะหลอกขึ้น
จะได้รู้กันไปว่าใครเป็นใครละทีนี้
ร้อง ไม่ร้องสิ
ลองสิจ๊ะนะ
นะ
จ๊ะ
จ๊ะ ไป
ไปเลย จะได้รู้กันไปว่าใครเป็นใครสัก
Rude boy
อันนี้มองขวา
ที
จ้า rude boy
ต่อ
รักกันเลยพี่ไม่เคยอ้อมค้อมก็น้องเข้ามาใกล้ๆสักทีเดี๋ยวน้องก็จะรู้
ถูกเป๊ะแบบนี้นะจำได้ไหมทวนไหม
ทำได้ ทวนก็ดีครับ
ทวนเร็วๆนะ ร้องก็เห็นซุบซิบซุบซิบ สักทีไม่อยากให้น้องเอาไปนอนข้องใจทำไมไม่เอาไหนทำอะไรไม่เป็น
เริ่มจากฝั่งนี้ใช่ไหมครับ เห็นซุบซิบซุบซิบ
บ้าซุบซิบทางนี้ไหมหรอ
ก็เห็นซุบ
ใช่ป่ะปั๋มก็ถูกละถูกละถูกละก็เห็นซุบซิบซุบซิบ
ก็เห็นเอาให้คนดูก่อนนะ ก็เห็นซุบซิบซุบซิบว่าพี่เป็นหรือไม่เป็นใช่ไหมก็เห็นทรงก็เห็น
รีบไหม ก็เห็น ครูบอกอะไรก็เห็นแบบมันต้อง posture ตรงเนี้ย ก็เห็นซุบซิบซุบซิบเด้อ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 ไม่เป็นเด้อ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 ค่อยไปอย่างเงี้ยมันจะดูน่าดูกว่า
อ๋อ
งงป่ะ
ก็เห็นซุบซิบซุบ
ก็เห็น กับคนดูก่อน หนึ่งสองสามก็เห็นซุบซิบซุบซิบ
ก็เห็นซุบซิบซุบซิบว่าพี่เป็นหรือไม่เป็น
ค่อยๆ slow
ใช่ไหม ก็เห็นสงสัยสงสัยที่ไม่เคยรักใคร
เห็น ฝั่งก็แบบ
สักที
อย่างเงี้ยนะ
ไม่อยากให้น้องเอาไปนอนข้องใจทำไมไม่เอาไหนทำอะไรไม่เป็นอยากจะรู้ก็จะชวนเข้ามาจะสิปากว่ามันก็ไม่เท่าตาเห็น
ฝั่งก็ไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย
ลองสิจ๊ะนะจ๊ะมันจะไปยากอะไรทำไมไม่ลองสักที ไม่รอไม่รู้นะจ๊ะก็จะได้รู้กันไปว่าใครเป็นใครละทีนี้
กางเกงจะหลุดละ ต่อไป
ลองสิ
ลองสิจ๊ะ
ลองสิจ๊ะนะจ๊ะก็จ๊ะ
ไม่ ลองสิจ๊ะ
ลองสิจ๊ะนะจ๊ะใช่ไหมครับ
ใช่
นะจ๊ะ
ลองสิจ๊ะนะจ๊ะ
ลองสิจ๊ะ ลองสิจ้านะจ้าก็จะได้รู้กันไปว่าใครเป็นใครสักที
ย่อยเยอะ
รักกันเลยพี่ไม่เคยอ้อมค้อมก็น้องก็มาใกล้ๆสักทีเดี๋ยวน้องก็จะรู้
เสร็จแล้วพอละ แล้วคราวนี้ค่อยๆเดินมาหาปั๋มแบบ ก็น้องเอ๋ยน้องแต่เมื่อกี้เล่นรอบไกลถูกไหมแต่อันนี้ฉันเริ่มเข้ามาหาเขาแล้วคราวนี้แหละปั๋มแบบ
น้องเอ้ยน้องเอ้ย
อย่าแหยงเต็มเต็มกว่าเมื่อกี้มันห่างถูกไหมช่องไฟมันห่าง แล้วก็เดินรอบรอบปั๋ม
น้องเอ้ยน้องเอ้ย
ย่อๆย่อๆแบบว่าก็น้องเอ๋ยน้องหื่นหื่น
น้องเอ้ยน้องเอ้ยน้อง
หื่นหื่น
น้องเอ้ยน้องเอ้ยน้องรับรองน้องจะลืมไม่ลง
เออ
รักแล้วน้องยิ่งหลงก็อย่าตามใจพี่
อย่างเงี้ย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 
แล้วกัน ไม่อยากให้น้อง
ก็ลองเหมือนเดิม
นี่ เล่นกับเปล่า
ไม่อยากให้น้อง ก็ถูกแล้วเมื่อกี้ถูกแล้วเล่นจนให้หมดวักเลยไม่กระซิบปากว่าแต่ขออันนี้ไม่สิบปากเดินมาข้างหลังเดินวนรอบเขา
เล่น อยากให้น้องไม่ต้องเข้าใจทำไมเขาน่าทำอะไรไป
ตึก ทำอะไรไม่เป็นไม่รู้จะชวนเข้ามากระซิบปากว่าปิดปากเนาะ
อยากจะ สิบปากจะสิบปากว่ามันก็ไม่เท่าตา
สิบปากว่าก็ยังไม่เท่าตาเห็นหนีก็ได้
สิบปากว่ามันก็ไม่เท่าตาเห็น
ตึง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 
ลองสิจ๊ะเต้นเหมือนเดิม
เต้นเหมือนเดิมเต้นฝั่งนี้
โอ้ย จะสิบปากว่ามันก็ไม่
นี่อย่างนี้ดูนะดูนะเพื่อนปั๋ม กระซิบปากว่าอย่างเงี้ยมันต้องชัดเจนอ่ะปั๋มนิ่งเราจะนิ่งแบบเขาไม่ได้ปั๋มมันดูนิ่งกว่าเราอีกแบบ มันต้องแบบมีกระซิบปากว่ากวนๆอ่ะ1 2 3
จะสิบปากว่ามันก็ไม่เท่าตาเห็น
ตึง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 
ลองสิจ๊ะนะจ๊ะ
มอง
ก็จะได้รู้กันไปโอ้ยลองสิจ๊ะนะจ๊ะมันจะไปยากอะไรทำไมไม่ลองสักที นั่นนะ ไม่ลองไม่รู้นะจ๊ะก็จะได้รู้กันไปว่าใครเป็นใครละทีนี้ ลองสิจ๊ะนะจ๊ะจะมีปัญหาอะไรมันจะได้เคลียร์สักที
ตอนแรกอ่ะ
ลากันเลย
ถูกแล้วอันนี้ร้องเหมือนเดิมเหมือนเดิมแบบนี้เลยนะแต่เมื่อกี้รอบแรกอ่ะบอสต้องห่างกับปั๋มหน่อยแต่รอบเนี้ยติดกับปั๋มหน่อยท่านนี้ก็ต้องแบบใกล้ๆหน่อย
แล้วรอบแรกไม่ติด
รอบแรกห่างประมาณนิดนึงมีช่องไฟนิดนึง
จ้ะ
ใช่ใช่แล้วแบบหันมากวนๆมองปั๋มด้วยมองคนดูแบบ
นะ นี่มองปั๊มหรือมองผม
อย่างเงี้ย
จ้ะนะ
ค่อยไปเก็บเองนะเสร็จปุ๊บ มีแถวตาเห็นลองสิจานะจ้าศพนะ เดี๋ยวน้องก็จะรู้อันนี้ใกล้ๆเขา แต่ตอนแรกแบบตอนแรกอย่างนี้ตอนแรกท่อนอันแรกอะนะฮุกแรกอะชี้แล้วก็ทำกับคนดูแต่อันเนี้ยทำกับปั๋ม เข้าใจยัง
เดี๋ยวนั้นก็จะรู้รอบแรก
อันนี้อันแรก
อันนี้ก็ เดี๋ยวนั้นก็จะรู้
อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมไอตอน